สวัสดีค่ะ วันนี้อากาศก็ดีดีนะคะ ป้าก็เลยมา รดน้ำต้นไม้ให้เพื่อนบ้านพอดีเขากลับไทยค่ะ ก็เลย เขาบอกว่าให้มารดวันให้มาให้น้ำ วันอะไรนะเอ่อวันศุกร์ค่ะพอดีวันศุกร์ป้ามีมีงานพอดี ก็เลยไม่มีเวลาเข้ามาค่ะ ก็เลยวันเช้าวันเสาร์ก็เลยเข้ามาเลย ก็เนี่ยค่ะ บ้านเขานะ เขาเป็นคนที่ปลูกกล้วยไม้นี่สวยมากเลยอะ แล้วเขาจะออกดอกทุกปีเลยเนี่ย เขาจะออกดอกอยู่ตลอดนะคะเนี่ย ดูสิคะเนี่ย ต้นไม้บ้านเขานี่สวยแล้วก็จัดบ้าน น่าอยู่มากเลยค่ะ แล้วก็แอบมารีวิวโชว์ความสวยความงาม ของบ้านเขานะคะ ดู ดูเขาจัดบ้านค่ะ ของเพื่อนบ้านนะคะเนี่ย คนพิษณุโลกเหมือนกันค่ะ นี่แอบรีวิวบ้านเขาหน่อยค่ะ ค่ะเนี่ยสวยงามบ้านเขาจัดนะคะ สวยงามเลย เขาจัดบ้านสวย ก็เลย แอบรีวิวบ้านให้เพื่อนๆได้ดูว่า อันนี้เขาก็เตรียมเอ่อเขาเตรียมมา ตั้งไว้ที่โต๊ะเราจะได้ลดง่ายๆจริงๆมันอยู่ข้างบนนะคะเนี่ยมันแขวนอยู่ข้างบนเหมือนบ้านป้าเลย นั่นแหละ เขาก็เอาลงมาไว้ให้ป้าลดได้ง่ายๆไง เขาบอกว่าให้มาลดทุกวันศุกร์ ยังไงก็ เดี๋ยวเข้าไปดูเก็บเห็ดกันเลยนะคะยัง ยังดูเก็บเห็ดในป่ากับน้องตีอยู่ค่ะ ยังไงเดี๋ยวเราไปดูเก็บเห็ดกันเลยค่ะ พรุ่งนี้ป้าก็จะไป ต่อวีซ่า วันนี้ก็เลยมาทำคลิปให้เพื่อนๆดูก่อน เพราะเวลาไปในเมืองก็วันหนึ่งอะ แล้วค่ะป่าเขาอู้ตรงนู้นเยอะแยะเลยไปตรงนู้นกันดีกว่าเรา นู่นค่ะเห็นไหมคะเพื่อนๆ เก็บตรงนี้ก่อนค่ะ อือหือ ดอกก็สวยมากอ่ะ นู่นนะข้างล่าง ข้างล่างก็สวยค่ะ ฮึบ โอ้ยตรงนู้นก็สวยตรงนี้ก็สวยค่ะ นี่ก็สวย สวยทุกที่เลย ดอกโอ้โหอลังการจริงๆค่ะเอาหลุดอีก นู่นนะข้างล่างนู่นนะคะ นู่นนะเต็มเลย โอ้ ตอนนี้มันเริ่มชันแล้วค่ะแหมเพิ่งจะคุยอยู่เมื่อกี้ว่า ป่านี้ไม่ชันชันค่ะ ชันแต่ว่ามันก็ชันเป็นบางที่ค่ะ อุ้ยตรงนี้ ดอกอวบจัง ดอกนานาเนี่ยป้าชอบชอบ นี่ค่ะ ดอกน้อยๆเขาก็ยังอีกเยอะเลยนะคะเนี่ย นู่นนะมุมนู้นก็มีค่ะ เดี๋ยวไปกันเก็บมุมนี้ก่อนนะคะ ดอกหนาๆดีจัง นี่ค่ะ เล็กดอกน้อยก็เอาเหมือนกันนั่นแหละ อันนี้โรยลาแล้วนะคะอันเนี้ย เราก็ไม่เอาเขา เอาอันที่ไม่โรย อืม ใหญ่ค่ะเนี่ย เดี๋ยวก็ได้แค่นี้แล้วนะคะ ตีหายไปไหนก็ไม่รู้เงียบหายไปเลย อู้ นู่นน่ะเราจะขึ้นข้างบนนู่นน่ะ ตีอยู่ไหนเนาะ ตรงนี้มันสวย ชันค่ะ มันชันนะคะอันเนี้ย ชันตะกร้ากิ้งเลยล่ะค่ะ โอ้ย นู่นข้างบนก็เยอะอยู่ นี่ค่ะ อ๋อค่ะ สูงสูงนู่นเลยล่ะค่ะ เราจะขึ้นไปข้างบนนู่นนะคะ นี่ค่ะ โอ้ย สวยงาม โอ้ยงาม ดอกสวยๆขาสวยๆเลยค่ะเพื่อนๆดู นู่นถึงข้างบนนู่นนะ เนี่ยสวยๆทั้งนั้นเลย เก็บกันเลยจ้า โอ้โหดูเลยเป็นชั้นๆเลย แล้วดอกเขาเนี่ยโอ้โหอ้วนมากอ่ะ อืม ดูแบบเพื่อนๆจ้ะ ขาเขาสวยๆอ่ะ โอ้โห อ่า <laughs> สวยจัง เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวป้าจะเอาตัดขามันออกไป ตัดเอาทำความสะอาดมันนิดนึงอ่ะมันเยอะเกินแล้วมันก็ ไม่สะดวกกับ อ้วนดีจังเลยขา โอ้ยตรงนั้นอีกดูดิ ดอกสวยๆอย่างนี้จะพลาดได้อย่างไร นู่นนะข้างบนนู้นก็มีนู่นนะ ขามอ้วนๆนะแถวเนี้ย นี่ค่ะ โอ้ อุ้ยขาเนาะ มีเพื่อนๆอยากเห็นบ้านป้าป้าก็เมื่อกี้เลยถ่ายบ้านป้านิดนึง เดี๋ยวจะลงลงคลิปให้ดูนะคะ อยากเห็นบ้านป้าป้าก็จัดป้าย อยากเห็น อยากเห็นสามีป้าป้าก็จัดไป ดูเสียอ้วนอ้วนอ่ะอึ๊บ ไม่เข้าใจนะคะว่ามันชันจริงๆ อืมอึ๊บ เอามันหมดแล้วขามใหญ่ นี่ค่ะเพื่อนๆจ๋า นี่ค่ะ ขาใหญ่มาก เอา ดอกหลุดก็เอาขาค่ะ โอ้โหตรงนี้เต็มเลยเนี่ย โอ้เต็มเลยค่ะเพื่อนๆเก็บกันสิคะ นะคะ ดูนะบนอีกแต่เราเก็บตรงนี้ก่อนอุ๊บอุ๊บ บอกเขาก่อนนะคะว่าตรงนี้มันชันจริงๆดอกเขาก็หนาดีด้วย นี่นะคะ เก็บตรงนี้กันนะคะ โอ้โห อย่างหนาค่ะค่ะ ตรงนี้อีกค่ะ ตอนนี้ก็ได้หนึ่งตะกร้าแล้วนะคะเพื่อนๆ ก็ป้าต้องใส่ถุงค่ะเพราะว่าเดี๋ยวตะกร้าหกคเมนจะได้เราไม่ต้องเก็บ ป้าป้องกันตรงที่ว่า เอาใส่ตะกร้าจริงแต่ว่าต้องใส่ถุงค่ะ เวลามันตะกร้า เพราะว่าที่มันชันอ่ะถ้ามันหกคเมนขึ้นมาแล้วมัน มันเราต้องมาเสียเวลาเก็บมันอีกนะคะเพื่อนๆจ๋าเลยต้องใส่ถุงมาโลดเลย เนี่ย หนึ่งตะกร้าแล้วนะคะยังไงป้าก้อยก็ขอขอบพระคุณนะคะสำหรับทุกกำลังใจเลยค่ะ